สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่คิด
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมช่องเขยอีสานใต้ทุกๆท่านค่ะ วันนี้มาตามต่อแนวทางความฝันของแม่คิดค่ะ ในโค้งสุดท้าย งวด 1 พฤศจิกายน 68 งวดที่ผ่านมาแม่ก็แม่นโค้งสุดท้าย
จ้ะ
แม่ให้ 693 เลขออก 96 ก็ถือว่าแม่นมากๆ งวดนี้ก็มาตามต่อกันอีกค่ะ ในโค้งสุดท้ายนี้เนาะแม่คิดเป็นท่านที่ฝันแม่นท่านหนึ่ง เมื่อกี้เริ่มงวดหนึ่งใหม่นะคะเมื่อกี้
จ้ะ
ค่ะ ถ้าเข้างวดนี้ก็เป็นงวดที่สองจริงๆแม่เข้ายาวนานมาก แล้วก็มีหลุดไปงวดหนึ่งก็เลยเริ่มนับหนึ่งใหม่ งวดนี้ถ้าออกอีกก็เป็นงวดที่สองค่ะ แม่ฝันนี้แม่ฝันวันไหนคะ
ฝันวันที่ว่าไปเบิ่งคนเฒ่านั่นล่ะมื้อเพิ่นสิใจขาดนั่นล่ะ
อ๋อค่ะ
บัดนี้แม่ก็เลยเสือบนอนเนาะเสือบนอนลงไป
ค่ะ
บัดนี้แม่ก็เลยว่าสินอนจั่งใดน้อก็คนเมื่อยก็เมื่อยแม่เลยว่าจั่งซี้
อืม
พอเพิ่นใจขาดแล้วบัดนี้หมู่เขาเจ้าก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วแม่ก็เลยอยากนอนแรงแม่ก็เลยไปนอน
ค่ะ
หม้องเพิ่นนอนซุเทื่อนั่นล่ะ
อืม
บัดนี้แม่ก็เลยหลับแจ้งนั่นล่ะตอนตี 4
ค่ะ
หลับนั่นบัดนี้ก็เลยฝันว่าอันแฟนของเพิ่นนั่นเพิ่นก็ว่าสิมารับเอาเอื้อยเด้อเพิ่นว่าสิรับเอาเอื้อยไปอยู่บ้านใหม่
อืม
ก็เลยว่าเอ้าสิมารับไปจั่งใดลูกเต้าเพิ่นก็สิอยู่จั่งใดแม่เลยว่าจั่งซี้
ค่ะ
ลูกเต้าเพิ่นก็ให้เพิ่นอยู่นี่แหละอันพี่อ้ายน่ะสิเอาไปนำเพราะมีคนเบิ่งคนแยงเพิ่นว่าแม่ก็เลยว่าเอาไปบ่ได้บ่ไปบ่ได้ข้อยบ่ให้เอาไปแม่เลยว่าจั่งซี้เพิ่นก็ว่าบ่เอาไปบ่ได้ติล่ะต้องเอาไปหมู่เขานั่นเขาแห่เขาหยังมาหมดแล้วบัดนี้ก็เลยว่าบ่ได้ดอกแม่บ่ให้ไปก็เลยบ่ให้ไปบ่ให้ไปยืนยันอย่างเดียวว่าบ่ให้ไป
อืม ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าแค่มึงบ่ให้กูเอานี่สมมุตินี่เพิ่นนะกูสิให้มึงเพิ่นนะ
อืม
เอาให้ได้ก็ให้ได้ข้อยก็บ่ให้ไปได้ข้อยเลยแม่เลยว่าจั่งซี้
ค่ะ
ให้ได้ก็บ่ให้ไปจั่งใดก็บ่ให้ไปก็มีอันแม่ผู้เดียวนี่แหละเลยว่าจั่งซี้
อืม
มีแม่ผู้เดียวบ่ให้ไปไสแม่เลยว่าจั่งใดก็ต้องให้ซะเพิ่นนะเพราะว่าอันพี่อ้ายบ่มีหมู่เพิ่นว่าก็เลยว่าบ่มีหมู่ก็สิอึดบ่หมู่อยู่แถวพุ่นแม่เลยว่าแถวบ้านใหม่น่ะสิอึดบ่แม่ว่า
ค่ะ
เถียงเพิ่นจนว่าเพิ่นเขียนจนเป็นเอากระดาษทิ่มให้แม่ทิ่มแม่ก็เอานี่เอาไปเพิ่นน่ะจั่งใดก็พี่อ้ายก็สิเอาไปอยู่แล้วแหละแม่นี่เพิ่นน่ะ
อืม
ก็เลยเอาเพิ่นโยนกระดาษให้แม่ก็เลยรับมาจั่งซี้รับมาใส่มือจั่งซี้บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าเปิดไปฮอดเรือนเปิดเด้อเพิ่นน่ะไปฮอดเรือนก็เปิดเพิ่นน่ะแม่บ่ทันได้มาฮอดเรือนแล้วแม่กำลังขึ้นรถ ขึ้นมอเตอร์ไซค์เนี่ยขึ้นมอเตอร์ไซค์แต่ว่าบ่แม่นมอเตอร์ไซค์เจ้าของจักมอเตอร์ไซค์ไผบ่ฮู้ ก็เลยรับขึ้นมามาก็มาขึ้นรถ มาฮอดครึ่งทางแม่ก็เลยเปิดเบิ่ง เปิดเบิ่งบัดนี้แม่ก็เลยเห็นอันตัวเพิ่นเขียนให้
ค่ะ
บัดนี้เห็นในหันล่ะบัดโอ้ สิให้โชคให้ลาภบ่แม่เลยว่าจั่งซี้สาธุเด้อแม่เลยว่าแม่ก็เปิดเบิ่งแม่ก็เห็นนั่นเลข534ในหัน
อืม
แม่ก็เลยว่าเออ จะเอาไปก็เอาไปซะกันสิให้โชคให้ลาภมาจังซี่ก็ได้ แฮ่งทุกข์แฮ่งยากแม่ก็เลยว่าในความคิดในฝันน่ะนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยบอกว่าเออ จังใดก็จังใดได้และละแม่เลยว่าจั่งซี้
อืม
ก็เลยว่า พอดีพวกร้านมันตี 5แล้วเนาะร้านก็ ปลุกลูกขึ้นไปซื้อของก็เลยฮู้เมื่อ
อืม
ก็เลย
ค่ะ
กันซื้อก็ซื้อตามอายุเพิ่นนำแหน่ก็ได้
เพราะว่าตอนนี้เสียแล้ว
เสียแล้ว
ค่ะ
คือคุณแม่คิดเองไปร่วมงานศพ
จ้ะ
พี่สาว
จ้ะ
ไม่ใช่ไปน่ะไปเหมือนไปดูใจยังไม่เสีย
บ่ทันเสีย
ในยังไม่เสียแม่คิดน่ะไปบ้านพี่สาวว่าพี่สาวป่วยหนักจะเสียแต่ยังไม่เสียก็คือไปนอนรอดูใจอ่ะ คือเรารู้อยู่แล้วว่าอีกไม่กี่วันหรือกี่ชั่วโมงกี่นาทีต้องเสียเราก็ไปเฝ้า
แม่น
ปุ๊บก็ไปเชื่อบก็คือนอนหลับไปเผลอหลับไปเนาะไปดูคนป่วยก็ พี่เขยก็คือแฟนของพี่สาวเสียชีวิตไปก่อนหน้านั้นแล้วมาเข้าฝัน
แม่น
บอกว่าจะมารับพี่สาวไปอยู่ด้วยนะไปอยู่แล้วนะแม่คิดบอกว่าไม่ให้ เขาก็บอกว่ายังไงเขาก็ต้องเอาไปเขาจะมาเอาไปแล้วค่ะแล้วเขาก็เขียนเลขให้แม่คิดใส่กระดาษ แม่คิดตอนแรกก็ยังไม่ได้เปิด
บ่ได้เปิด
ขี่มอเตอร์ไซค์มาครึ่งทางแล้ว
แลกกับ การเอาไป
ค่ะก็เลยเปิดก็เห็นเลข534
แม่น
ก็คือผีพี่เขยเขียนเลขให้แล้วก็มารับพี่สาวไป แล้วก็ แค่นี้เนาะแม่ก็ตื่น แล้วหลังจากนั้นนานแค่ไหนคะที่เราตื่นพี่สาวถึงเสีย
ตอน 4 ทุ่ม
ของอีกวันหนึ่ง ก็คือแม่ฝันคืนนี้ เช้ามา4 ทุ่มพี่สาวก็เสียจริงๆค่ะก็เป็นแบบนี้และแม่ก็เลยคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับอายุพี่สาวด้วยเพราะว่าพี่เขยเขามาเอาพี่สาวไปแล้วก็เสียจริงๆในเรื่องจริงเนาะ ก็น่าจะเกี่ยวกับอายุก็98 ปี แต่ตอนนี้เสียไปแล้วก็เอาศูนย์ใส่ด้วยเนาะแม่เป็น098ค่ะเลขแม่คิดก็ตามนี้ค่ะ534ก็คือผีพี่เขยเขียนให้
จ้ะ
แล้วก็098ก็เป็นอายุของคุณยายพี่สาวแม่คิด อายุยืนเนาะแม่ 98 ปี
จ้ะ จะยืนอยู่
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นกินข้าวเพิ่นก็บ่กินกับหยังเด้
อืม
เพิ่นกินข้าวแต่แจ่วปลาร้ากับอันต้มผัก
อ๋อกินผักลวกน้ำพริก
แม่น
อายุยืนมากเลย98 ปีเนาะแล้วที่เดินไม่ได้นี่กี่ปีแล้วคะ
เดินบ่ได้วางบ่พอบ่ทันพอปี
อืมแข็งแรงมากเนาะยังแค่ติดเตียงแค่ไม่ถึงปีเนาะ
บ่ถึงปีเพราะว่าเพิ่นก็ไปหันไปนี่
ค่ะ
ไป
เดินเหินได้ปกติ
วัดไปว่าเพิ่นก็ไปได้อยู่
แล้วก่อนที่จะเสียสื่อสารพูดได้ปกติไหมคะ
บ่
อ๋อพูดไม่ได้นานแล้ว
ได้วัง3 เดือนนี่ล่ะ
อ๋อก็คือไม่ได้มีเสียงไม่มีการพูดมา3 เดือนแล้วค่ะก็ไม่เป็นไรก็อยู่ก็ทรมานด้วยแม่
จ้ะ
ค่ะอายุก็เยอะมากแล้วค่ะ98 ปีถือว่าอายุยืนมากๆเลยเนาะ ค่ะไม่แน่อาจจะออกเลขอายุก็ได้เนาะแม่ ค่ะหรือไม่
ก็บ่ทันแน่
<laughs> ก็เลขที่ผีพี่เขยนี่เขียนให้ ค่ะ534ตัดเล่นด้วยนะคะอาจจะเป็น53 54หรือว่า34ค่ะเมื่อไหร่เลข53จะออกงงมากคำแก้วงงมาก
<laughs> สิออกงวดนี้
<laughs> ทะเบียนรถ งงย่ำไหนสิออกงวดนี้ก็ซื้ออีกแล้วลอตเตอรี่53ก็ซื้อ35ก็ซื้อ
เปลี่ยนรถ
ทะเบียนรถ <laughs> งงกับคนหมุนมากเลยว่าทำไมไม่หมุนเลข3553บ้าง <laughs> ขอให้หมุนให้ออกนะคะ ค่ะจะได้โชคเนาะแม่คิดจะซื้อเลขไหมคะงวดนี้
ก็ว่าบ่ซื้อก็เล่นลอตเตอรี่ไว้แล้วล่ะใบหนึ่ง
เลขอะไรคะแม่
อัน19อ้อ166
166เห็นแม่คิดบอกว่าฝาโลง066แต่แม่ไปหาลอตเตอรี่ได้ 166ฝาโลงของพี่สาวเนาะจะให้โชคก็ได้แต่ถ้าเป็นเลขทั่วไปอย่างเงี้ยที่ฝันที่อะไรแม่คิดเขาจะไม่ค่อยซื้อ
แม่น บ่เล่น
ไม่เล่นค่ะไม่เล่น
เพราะว่า ให้โชคกับท่านผู้ชม
ค่ะให้โชคกับท่านผู้ชมค่ะ ก็ขอให้ออกตรงๆนะแม่เนาะ
จ้ะ
ค่ะจะได้มีเงินใส่บาตรหา คนเสียเนาะ
จ้ะ
ค่ะ ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของแม่คิดด้วยเนาะ
จ้ะ
อันนี้พี่สาวคนโตสุด แล้วยังเหลืออีกกี่คนคะแม่
คนโต เหลืออยู่สอง
สองแม่คิดกับน้องหรือว่ากับพี่
จ้ะ กับพี่
กับพี่แม่คิดคนเล็กเหรอคะ
จ้ะ คนเล็กคนสุดท้องหมู่
มีสาม
ทั้งหมดมันมีห้าคน
มีห้าเสียหมดเหลือสอง
เสียหมดเหลือสอง
แล้วคนที่ว่าเป็นพี่นี่อายุเท่าไหร่แล้วคะ
คนที่ อยู่ปัจจุบันนี่บ่
ค่ะที่ยังเหลืออยู่
มันเหลืออยู่68
68ค่ะก็ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทั้งแม่คิดและพี่สาวเนาะค่ะเหลืออยู่สองคนพี่น้องแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เนาะความฝันของแม่คิดก็ชัดเจนได้เลขเลยไม่ต้องแปลเนาะแม่
จ้ะ จ้ะ
ค่ะส่วนมากแม่คิดจะฝันจะเห็นเลขเลยน้อยมากที่แม่จะต้องแปลเอาเนาะค่ะเดี๋ยวให้แม่อวยพรให้ FC หน่อยค่ะ
ค่ะขอให้ FC อายุมั่นขวัญยืนตึกเลขตึกเบอร์ตึกรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะ
ค่ะขอให้เฮงๆปังๆรวยๆนะคะงวดนี้1พฤศจิกายน68เนาะเชื่อว่าทุกท่านอยากได้เงินจากเทวดาคำแก้วก็เช่นเดียวกันขอให้ทุกคนสมหวังจากการซื้อเลขเสี่ยงโชคเนาะซื้อลอตเตอรี่ก็ให้ถูกรางวัลใหญ่ๆค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ